สบายดีมาพบกับนันอีกแล้วเนาะมื้อนี้นันมาแนวลุคที่ว่าสาวใสๆสาวหวานๆที่มีเคล็ดลับการเลือกน้ำหอมแนวใดให้เข้ากับลุคที่เราแต่งในมื้อนี้เนาะมีหนึ่งนันจะเลือกได้น้ำหอมของทาง Ceresa เนาะเป็นกลิ่นของเจดาเนาะนันที่มักที่สุดเลยตัวนี้ เพราะว่านันเป็นคนที่มักแต่งลุคใสๆลุคหวานๆเนาะใครที่ว่าติดตามเฟซนั้นจะฮู้เลยว่านันมักแต่งตัวแบบใดเนาะก็จะฮู้เลยเนาะแต่เวลาคนว่านันมักแฮงเบิ่งน้ำหอมที่ว่านันเลือกใช้ของกลิ่นเจดา เบิ่งขวดก็ฮู้แล้วว่ามักหรือบ่มักเนาะใช้จนเกือบสิหมดเนาะเพราะว่านั้นมักแต่งลุคแบบนี้จังซี่ก็ต้องเลือกน้ำหอมที่ว่าเข้ากับลุคของเราเนาะจังซี่นะคันว่าลุคเซ็กซี่ลุคอันเย้ายวนลุคยั่วยวนจังซี่ก็มีคือกันเด้อของกลิ่น Ceresa มันมีหลายกลิ่นเนี่ยแต่นั้นสิเลือกเป็นกลิ่นเจดาเนาะแต่นั้นจะมีเคล็ดลับมาฝากเนาะที่ว่าเกี่ยวกับการฉีดน้ำหอมแนวใดให้มันหอม ติดทนฟุ้งกระจายทั่วร่างกาย ให้กลิ่นฟีโรโมนในร่างกายเราออกมาเวลาคนอ้อมข้างอยู่ใกล้ตัวเราให้ได้กลิ่นฟุ้งกระจายซี้นะเหลียวนำเราเลยว่ากลิ่นน้ำหอมนี่มาจากไผกันแท้จังซี่นะ ตัวนี้เนาะนั้นจะฉีดน้ำหอมตามชีพจรทุกครั้งเลยที่วันนั้นจะออกจากบ้านทุกเทื่ออีกเวลาที่ใส่น้ำหอมต้องฉีดตามชีพจรเนาะตัวนี้มันจะกระตุ้นแบบว่า มันจะกระตุ้นแบบว่าฮอร์โมนในร่างกายเราหั้นนะว่าแบบกระตุ้นใส่กับน้ำหอมมันจะฟุ้งกระจายเนาะตัวนี้เนาะนี่นั่นจะเลือกใส่เป็นหนึ่งจุดตามชีพจรเป็นหนึ่งเป็นก้องหูนี่สองเป็นหลังคอเนาะหลังคอทั้งเราต้องฉีดทั้งสองฟากเด้อล่ะแล้วอาการที่สามเป็นเนินหน้าเอิกค่ะนี่เนินเออที่สี่เนาะจุดจุดพิเศษคักๆเลยเนี่ยหน้าท้องห้ามลืมเด็ดขาดตัวนี้กลิ่นฟีโรโมนในร่างกายเราออกมาแบบเด่นชัดแบบสาววัยละอ่อนสาวสาวอ่อนหวานสาวอ่อนนุ่มสาวเด็กน้อยไปจังซี่นะตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นฟีโรโมนของร่างกายเรามันมีในตัวของเราอยู่แล้ว แต่เราต้องใส่น้ำหอมให้มันเป็นสิ่งที่ว่ากระตุ้นออกมาจังซี่นะ และที่สำคัญเนาะก็มีอีกอันหนึ่งก็ฉีดใส่เสื้อผ้าเล็กน้อยจังซี่นะเวลาเราที่ย่างไปใส่เนาะที่เคลื่อนไหวไปใส่จังซี่นะกลิ่นมันก็แบบว่าน้ำหอมของเรานะที่ว่าอยู่ในตัวของเราที่เราฉีดตามชีพจรฉีดนำใส่เสื้อผ้าจังซี่นะมันก็สิฟุ้งกระจายไปหาคนอ้อมข้างเวลาเราเคลื่อนไหวไปใส่หรือว่าย่างไปใส่จังซี่นะกลิ่นน้ำหอมเราก็มันสิหอมแบบว่าหอมแบบติดทนยามมื้อแล้วแบบว่าหอมแบบว่าไปหาคนอ้อมข้างให้คนอ้อมข้างต้องได้เหลียวกลับมาเบิ่งเราอีกครั้งจังซี่นะอย่าลืมเด้อทุกคนเวลาจะออกจากบ้านหรือว่าจิไปไสจิไปงานเลี้ยงบ่งานสังสรรค์งานปาร์ตี้ก็เลือกกลิ่นน้ำหอมที่เข้ากับชุดที่เราที่เราแต่งออกจากบ้านเนาะถ้าหากเป็นซุกอันที่ว่าหวานก็เลือกเป็นกลิ่นเจดาที่ว่านั้นมักใช้เป็นประจำเลยจนจนเหลือแค่น้อยเดียวจังซี่เนาะความว่ามักหลายเนาะอย่าลืมอันอีกอันหนึ่งอย่าลืมฉีดตามชีพจรเด้อที่ว่านั้นแนะนำมีหนึ่งย้ำอีกบัดหนึ่งเนาะก้องหูก้องคอหน้าเอิกเสื้อผ้าแล้วก็หน้าท้องตัวนี้ห้าจุดเท่านั้นเนาะที่ว่าเราฉีดตามชีพจรตัวนี้แบบว่าเฮ็ดให้น้ำหอมเราฟุ้งกระจายอ้อมเราตัวเราเลย